พี่สีแพรเอ้ยน้องสีแพรก็ทักทายนะคะสวัสดีจ้าสวัสดี หมูเจ้าอย่าลืมเอาของไปเด้ออยู่รถนั่นล่ะ หมูเจ้าอย่าลืมเอาของไปเด้บัดนี้ฮ้อนเด้บัดนี้เมื่อกี้น่ะยุ่งมากน้องเอ้ยเปิดอยู่ไสแล้วน้องเอ้ย เปิดอยู่ไสแล้วน้องเอ้ยน้องนางแสงคำนี่เปิดอยู่ไหนคะเปิดบ้านอยู่ไหนทานข้าวกันหรือยังคะพี่ทุกคนสบายดีนะคะพี่ทุกคนสบายดีนะคะคำว่าที่สบายดีนี่ นามแฝงของน้องเอนะคะอารมณ์ดีเนาะอาจารย์อารมณ์ดีอยู่จ้าเนาะพี่หน่องน้องนางยังไม่ได้ผ่าน stream นะขอโทษด้วยน้องจะ4 ทุ่มแล้วจ้าฝันดีกำลังใจสวยๆจากพี่พรนะคะแม่บ้านแฟนเพจด้วยนะคะ พี่อิงตีก็พี่อิงต้องการลูกเรืออยู่จ้ะน้องนะเอ้าพี่อิงก็ต้องพี่ลุงตาหกโปรไฟล์เลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากน้องพลอยใสพลอยใสพลอยสายมาแล้วนะคะกดกดกดนะคะสวัสดีค่ะพี่นางสวัสดีจ้าน้องสาวคนสวยน้อยกว่าสวัสดีทักทายกันนะคะ ทุกคนใครยังไม่กินข้าวก็นั่งกินเลยนะคะพี่สุเอามาฝากเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพี่สุได้อะไรมาฝากครับแม่สงวนได้อะไรมาฝากน้องนางเนาะแว่นก็สวัสดีพลอยมอใจนะคะพลอยสายก็สวัสดีค่ะลุงแว่นนะคะ พี่บ่าวขอนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเอามาแต่ดนคือพึ่งสวัสดี มาแต่ดนเลยดิสวัสดีนะคะทุกคนชนแก้วนะคะชนแก้วใจกันนะคะ พี่วิชิตหันหลังกลับคุณนะ2 4 6 8 10คุณนะ ค่ะ11 โมงอ๋อน้องนั่งแสงข้ามรอบเดียว11 โมง1 ชั่วโมงนะคะ รอบเดียว11 โมงพี่วิชิตพี่สาคเอ้ยพี่บ่าวคอนบ้านๆนะคะเราจะไปใส่มาเจ้าข่อยจะเว้ากันจนว่าปิดบ้านแล้วเจ้าจังมาเนาะพี่น้องน้องนางไออ่านคอมเมนต์ไม่ครบก็ขออภัยนะคะ ที่พี่น้องพิมพ์มาให้น้องนางก็ขออภัยนะคะ น้องเอก็ยกมือทูจ้ากราบสวัสดีคุณแม่สงวนด้วยครับผมนะคะ แม่สงวนก็มาส่งกำลังใจโอ้โอนห้องไปเลยเหรอ น้องนางยังไม่พร้อมไปบ้านนู้นนะ ยังเขินเขินอยู่บ้านนู้นนะคะ นี่ห้องน้องนางค่ะ ห้องปริยาวันนะคะ ไม่ใช่ห้องแม่พรแฟนเพจนะคะ ผมมาส่งกำลังใจให้แม่พร จะอยู่บ้านเราอีกนานเนาะอยู่ที่เชียงใหม่อีกนานนะคะ พี่นำโชคก็สวัสดีคุณประสิทธิ์ครับผมนะคะของเอคือตัวละครก็ ดีข้าวไรเบอรี่สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็สุพี่สุชานันก็ตอบกับคนเอน้องเอคนที่เราคอยนะคะสวัสดีทักทายค่ะนะคะ เห็นบอเต้าโอ้ยให้ กระโอนโอ้กระโอนให้สาวผู้ไทย ไทย ตีล่ะ โอ้กระโอนให้สาวผู้ไทยตี
ในห่วงใยเหลือเกิน ใช้บัตรเติมเงิน ให้กลายเป็นบัตรเติมใจ
พูดก็เวลาก็ขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนโอ้ค่ะ เดี๋ยวนางขออนุญาตเปลี่ยน อันขั้นผมงอกดอกหัว <laughs> น้องเอก็เยี่ยมมาเลยนะคะ ขอบคุณครับน้องเอนะคะ จริงๆ เด้อ อ้ายตะก่อนหมู่ถาม เอาน้องนางไปแล้วเด้อทุกคน สวัสดีค่ะ สาวต่ายนะคะ สาวต่าย บ๊ายบายค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเฮงๆ หมานๆ ค่ะ เอาไก่กุ๊กกุ๊กมาแล้ว ขอบคุณค่ะ ไก่กุ๊กกุ๊กกระปุกกลมๆ เถื่อนุ้ยนุ่มลูกอมเจียวไข่ ปลาทูไปอยู่ได้ไง เอาหัวใจ ไปแล้วนะทุกคน ไปแล้วนะคะ โชคดีมีชัยค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ เน็ตบ้านเจ้าของหลุด ยังไม่ได้เติมเงิน สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ไอ สวัสดีเฟซบุ๊กนะคะ สวัสดี ขาดไปหลอดหนึ่ง <laughs> นู่น <laughs> ปลั๊กเขาไม่ดีก็เลยไม่ แล้วพี่วิชิตก็มอบนกยูงลำแพนมาเลยนะคะ 10 ตัวนะคะ <laughs> ปลาเข็งเขาปลาเข็งรุ่นแบบว่าฝ่ามือจ้างพุ้นเด้ แต่ว่าไอ้ปลาค่อน้อยนี่น้อยน้อยอีหลี นิ้วก้อยก็ว่าน้อยกว่านะคะ <laughs> น้อยกว่านิ้วก้อย น้องนั้น
วัดยาจือ หวานจับใจบ่มีถ่ายถอน <laughs> ไล่คุบเคีย
เปิดบ้านกี่โมง เปิดบ้านกี่โมงนี่หมายถึงว่าเปิดบ้านยาวใช่ไหม น้องคิดรอบ สวัสดีครับ คุณน้องคิดรอบ สวัสดีครับ คุณ เก็บไว้หมดไม่ได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวแม่กำนันจะว่าเอา อุ้ย เจ้าเอาหัวใจไปฝากไว้จังหวัดอุดรธานี อำเภอหนองแสงได้จังใด สวัสดีค่ะ น้องสาวคนสวยนะคะ ในนามของน้องเอคนที่เราคอยนะคะ สวัสดีจ้ะน้องสาวคนสวย สบายดี <laughs> โอ้ย ให้กะโอน โอ้ กะโอนให้สาวผู้ไทย ไทยตีล่ะ โอ้ กะโอนให้สาวผู้ไทย ติดแต่บ่าวสาบ่าวคอนนะคะ บ่าวคอนบ้านๆ นะคะ ก็สวัสดีพี่อิงตีนะคะ พี่อิงตีก็เกี่ยวข้าวไรซ์เบอร์รี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ค่ะ มาแล้วค่ะ พี่สาวคนสวย เอาไอ้นั่นมาให้น้องนางด้วยไหมอ่ะ ไอ้ที่คาดผมสีฟ้า <laughs> อยากได้ อยากได้มาแล้ว ก่อนลาก่อน ลาก่อน คันบ่อันคันนี่ก็บ่เป็นหยังได้อาย <laughs> ปล่อยให้เพิ่นกินโลด เพิ่นอิ่มก็แม่นอยู่ ท้องเพิ่นน้อยๆ หนึ่งแต่ <laughs> ขอบคุณมากๆ นะคะ พี่ดวงดาวที่มาอยู่เป็นเพื่อน <laughs> โอ้ยเนาะ เห็นว่าน้องผู้ฮ้ายก็จะฟ้าวขี่เฮือกาย เฮือมาเอาแนวไปไว้ เฮือมาเอาในไปหว่าน เออ มาเอาแนวสวัสดีค่ะ คุณมันธนาค่ะนะคะ สวัสดีคุณมันธนาด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะ เปลี่ยนท่าก่อน <laughs> เปลี่ยนท่าก่อน หมกหมูใส่ปลีกล้วยค่ะ โอ้ หมกหมูใส่ปลีกล้วย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็พี่สุชานันท์ก็ตอบกับคนเอ น้องเอคนที่เราคอยนะคะ สวัสดีทักทายค่ะนะคะ เห็นบ่เต้าความรู้ต่ำเว้ย พี่หน่องนี่ลายมือสวยนะคะ วาดรูปสวย ศิลปินนะคะ ศิลปินมากๆ เลย มันเป็นกำลังใจให้พี่สาว <laughs> สองตัว โอเคค่ะ เหลือ 1 นาทีค่ะ ทุกคนค่ะ ไม่มา ไปมาสี่ห้าหลังครับ โอ้ย ไปมาสี่ห้าหลังเลย ไปตาม่วนคนหนึ่งค่ะ ปล่อยให้เพิ่นกินให้ <laughs> อิ่มโลด เดี๋ยวเพิ่นกะไปดอกน้อง <laughs> ดวงตานะคะ จาก 8 6 5 4 3 2 1 แล้วก็หลับเลยนะคะ <laughs> ใครไปคะ พ่อกินตาก็สวัสดีกับน้องเอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สบายดีจ้านะคะ บ่ได้คั่นผมหงอกเด้อ หมดหนังศีรษะน้องนางมีอยู่ 4 เส้น เอาเว้าเรื่อง เอา ฝนตกอยู่ไสอ้าย บ้านน้องบ่มีฝน ขออภัยนะคะ น้ำ <laughs> แม่สงวนคนสวยของนางนะคะ ไหว้งามๆ ค่ะแม่นะคะ ไหว้งามๆ ค่ะแม่ ยินดีต้อนรับแม่สงวนนะคะ สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้แม่เปิดบ้านใช่ไหมคะ วันจันทร์ แต่งตัวสวยค่ะ พี่บุญ <coughs> มานะคะ สวัสดีค่ะ เช่นกันนะจ้า แล้วก็พี่นะครับ อาจารย์ ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า โทรศัพท์ร้อน พี่ไปนั่งพูดอยู่ในตู้เย็นนะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่ค่ะ บายบายนะคะ ปิดอยู่ไสล่ะน้อง มีแฟนเศร้า <laughs> ตกหลุมรัก <laughs> พี่ เอาไก่กุ๊กกุ๊กมาแล้ว ขอบคุณค่ะ ไก่กุ๊กกุ๊กกระปุกกลมๆ เถื่อนุ้ยนุ่มลูกอมเจียวไข่ ปลาทูไปอยู่ได้ไง เอาหัวใจกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันค่ะ อยู่ดีมีสุขนะคะ พี่พร พี่พรทานข้าวมายังคะ ลุงแว่นก็สวัสดี สวัสดีครับผมนะคะ โอ้ โอเคค่ะ บ้านพี่น้องฟ้าเขากำลังร้องเพลงนะคะ กำลังร้อง กำลังรำ เอายุงตัวนี้ พี่บ่าวคอน กำลังใจสวยๆ จากพี่พรนะคะ แม่บ้านแฟนเพจด้วยนะคะ พี่อิงตีก็ พี่อิงต้องการลูกเรืออยู่จ้ะน้องนาง เอ้า พี่อิงก็ต้อง พี่น้องนางยังคิดว่าพรุ่งนี้ห่อข้าวต้มดิ ใช่ไหม วันนี้เนี่ยเขาห่อข้าวกันใช่ไหม แล้วพรุ่งนี้น่ะ ไปก็คือว่าสิไปยามเบ็ด ไปไต่กบ ไปยามเบ็ดปลา ค่อน้อย ปลาเข็งน้อยเนาะ โอ้ย ยุงตัวนี้สงสัยเป็นของอ้ายคักๆ ของอ้ายบ่าวคอนบ้านๆ มาคักๆ น้องนางจะปิดจริงๆ มาจากไต้หวันค่ะ ไปไปลงลงลง ว่าแต่น้องพลอยบอกว่า ไปไปไปลงลง พี่นางง่วงง่วงลงลง ผมเป็นกำลังใจให้พี่นางนะครับผม ว่าซั่น โอ้ย ผมเป็นกำลังใจ
รถด่วนขบวนสุดท้าย ได้ฟังแล้วใจหาย หัวใจน้อง
ไอ้สิเบิดหัวแล้ว <laughs> เสื้ออยู่ดอก ย่างตากแดดไหล <laughs> น้องเอ ไอ้น้องเอ <laughs> คันบ่อันคันนี่ก็บ่เป็นหยังเด้อ้าย <laughs> ปล่อยให้เพิ่นกินโลด เพิ่นอิ่มก็แม่นอยู่ ท้องเพิ่นน้อยๆ หนึ่งแต่ <laughs> แม่น้องบีม คนอุดร สวัสดีครับผม พูดอุดรได้ไหมล่ะเนี่ย ลองพูดสิคะ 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 โอ้โห ตุ๊กแก ตุ๊กแกกระโดด <laughs> กระโดดจับอะไรไม่รู้ คือว่าสิไปยามเบ็ด ไปไต่กบ ไปยามเบ็ด